พฤติกรรมปัญหาเราได้มีการติดต่อหรือปรึกษาไปทางด้านของฝั่งเขาไหมคะว่าแบบ
สำหรับรัสเซียนะครับเมื่อคืนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เขาก็ขอโทษขอโพยมานะครับแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบนางงามคนนี้เช่นเดียวกันเพราะเขาก็มีสัญญากับนางงามแล้วเขาก็ลงทุนกับนางงามไปค่อนข้างเยอะนะครับซื้อตั๋วเครื่องบินการจัดการสรรหากว่าจะได้ตัวทงตัวแทนมาเขาก็ลงทุนโรงแรมไปเยอะเขาก็อย่างเดียวที่เขาพูดได้คือเขาก็รู้สึกเสียใจ แล้วเดี๋ยวเขาก็คงโพสต์ขอโทษอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่เขายืนยันก็คือเขาไม่ขอเกี่ยวข้องกับนางงามคนนี้นั่นก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่นางงามคนนี้ก็ไม่ยอมทำอะไรก็โวยวายอยู่อย่างเงี้ยก็คือไม่รู้จะทำยังไงครับ
อืมอย่างในฝั่งของไอ้ประเทศเคอร์ดิสถานนะคะที่เขา
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่
คือสำหรับเคอร์ดิสผมว่ามันก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับเขาเดินทางกลับถึงประเทศเขานะฮะโดยสะดุดีแต่ว่าการโพสต์ของเขาก็คนละเรื่องคนละราวกับสิ่งที่เป็นจริงเอาง่ายๆเลยจุดเริ่มต้นมาจาก เขาไม่ชอบการประกวดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคัดมาได้ยังไงแล้วเขาก็ไม่ชอบวิธีการประกวดแล้วเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงที่มาประกวดแล้วเขาก็ไม่ชอบเพื่อนนางงามแล้วเขา <coughs> ก็จะคอยปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลากับเพื่อนนางงามเพื่อนร่วมห้องเขานะครับก็นอนไม่ได้กลางคืนเขาก็ไม่นอนเขาก็ไม่แบ่งพื้นที่ไม่ใดๆทั้ง ทุกคน แล้วเขาก็เป็นคนที่สั่งทุกอย่างซึ่งในข้อกฎในการที่เราอยู่ร่วมกันจะมีข้อที่เซ็นคือ เราจะมีสิ่งที่เราบริการให้นะครับกับสิ่งที่เขาจะต้องดูแลตัวเอง ถ้าเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวเช่นไปสปาต้องจ่ายเองใช่ไหมฮะในโรงแรมสั่งอาหาร room service มาตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนผมมี list รายการแบบสั่งแบบไม่คำนึงถึงเลยผมเข้าไปในห้องก็สั่งของเข้าไปเยอะมากของในตู้เย็นมีเท่าไหร่ก็กินหมดมันแพงมากแล้วไม่สนใจบอกได้คำเดียวว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินแต่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆหยิบอะไรได้ก็หยิบหยิบอะไรมาจะใช้ก็ใช้คือเขาห้ามไม่ได้ถ้าห้ามก็เหมือนจะเป็นลมถ้าห้ามก็กรีดถ้าห้ามก็แบบมีปัญหาถ้าห้ามก็ล้มลงไปแล้วอยู่ในห้องให้แต่งตัวก็ไม่แต่งนุ่งแต่ขอโทษนะฮะเสื้อคลุมเหมือนเสื้อคลุมอาบน้ำอะครับของโรงแรมซึ่งทุกครั้งที่ไปเราก็ต้องเอาผู้หญิงไปเยอะๆเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องการบุกรุกคือจริงๆโรงแรมมันก็ไม่ถือบุกรุกแต่เราไม่คาดและคาดไม่ได้ว่าเขาจะมาโวยเราเรื่องอะไรอีกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำงานลำบากไปหมดทีมงานแม่บ้านของโรงแรม Security และตำรวจ ต้องนั่งเฝ้ากับเขาประมาณรวมเบ็ดเสร็จประมาณ4คนไปไหนก็ต้องไปกับเขาซึ่งมันทำไม่ได้สุดท้ายผมอะเอารถผมไปรับเขาไปโรงพยาบาลเช็คให้หมดเคลียร์ให้จบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยแค่เกลือแร่ในเลือดลดลงนิดหน่อยเนื่องจากนอนน้อยอันนี้เกิดจากนอนน้อยให้กินเกลือแร่ก็ไม่ยอมกิน ก็ไม่รู้เขาจะเอาอะไรของเขาเขาบอกว่าไม่เอาคือพูดไม่รู้เรื่องครับมันหมดปัญญาครับ
เห็นมีคอมเมนต์ใน Facebook อะค่ะหลังจากที่พี่โพสต์ไปมันก็มีคอมเมนต์ว่าเขาเนี่ยใช้สารเสพติดแล้วก็แบบมีการลักขโมยของเพื่อนร่วมห้องอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็กลับไปแล้วเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่ว่าสิ่งที่เรา
อืม
สงสัยมันก็เป็นการสงสัยของคนที่เขาอยากจะพิสูจน์แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นผมก็ขอให้มันผ่านไปเรื่องของหายหรือเรื่องสารเสพติด เพราะเราไม่สามารถเข้าไปค้นอะไรเขาได้เวลาค้นปั๊บเขาก็จะลงไปดิ้นทุรนทุรายแล้วก็หายใจไม่ออกแกล้งหายใจไม่ออกแล้วก็ทำเป็นว่าเหมือนกับ จะเอาเรื่องกลับคือเราก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
จะทำไอ้นี่ก็ไม่ได้จะทำไอ้นั่นก็ไม่ได้ทำไม่ได้สักอย่างหนึ่งซึ่งลำบากมากอยู่ๆเขาก็ทำเป็นนั่งลงกลางถนน นะฮะนั่งลงกลางถนนเลยครับผมเห็นกับตาเลยครับเพราะผมพาเขากินข้าวแล้วพอผมทิ้งเขาทีมงานดูแลผมไม่ดูแลแล้วผมก็ไปอยู่ไกลๆ แต่พอเดินมาปั๊บเขาก็ทำเป็นนั่งลงเหมือนหายใจไม่ออกอีกแล้วคือเขาจะเรียกร้องความสนใจแล้วไม่ร่วมกิจกรรมไม่ซ้อมเต้นไม่ซ้อมเดินไม่ทำอะไรเลย
อืม
ซึ่งอันตรายครับหลังๆมันเริ่มอันตรายมากขึ้นว่าเหมือนกระบวนการความคิดของเขาไม่เหมือนคนปกติครับ
อืม
เดี๋ยวตอนพาเขาไปที่โรงพักล่ะค่ะนั่นพาไปเซ็นเรื่องอะไรอะ
นี่คือน่ากลัว ให้ตำรวจมาดูถึงห้องตำรวจก็พาไปนะครับเขาบอกว่าเขาขอกลับ นะฮะซึ่งพาสปอร์ตเราไม่ให้ซึ่งเขาก็จะขอกลับในที่สุดก็ให้เขาไปโรงพักว่า ขอยอมรับในสิ่งที่เขา ใช้จ่ายไปทั้งหมดเขาไม่มีตังค์จ่ายก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับถ้าคนเราเอาของเข้ามาแล้วไม่จ่ายก็เหมือนขโมยอ่ะถูกไหมฮะแต่ว่าโอเคเราอย่าเรียกถึงขนาดนั้นเลยแต่ว่ามันหลายหมื่นบาทไม่มีปัญหาผมก็บอกว่าผมรับผิดชอบให้นะครับแต่ต้องเซ็นรับรู้ก่อนว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกันเพราะอยู่จะมาสั่งแบบเครื่องดื่มแบบเลิศหรูอลังการเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะกับนางงามยามค่ำคืน
อืม
พยายามจะใช้ facility ของโรงแรมคือเราให้ห้องพักอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารค่ำแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็กิจกรรมแล้วก็อาหารว่างเราจัดเตรียมอย่างดีคือทานไม่หมดอยู่แล้วแต่เขาชอบทำอะไรด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่ใส่ใจเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่คุณทำและคุณอยากจะกลับด้วยตัวเองส่วนเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรผ่านๆกันไปครับ
อืมตอนที่ไปเขาก็ปกติไม่ได้แบบมีการขัดขืนหรือว่าอะไร
ชีวิตจริงๆเขาว่าปกติ
อืม
นะฮะเพราะผมเองผมเจอคนมาเยอะแล้วผมก็เห็นนางงามมาเยอะด้วยทุกรูปแบบแล้วผมรู้ว่าเขาว่าปกติแต่เขาอะต้องการที่จะ อยากได้อะไรหรืออยากจะทำอะไรให้มีความรู้สึกมันเป็นเรื่องของเขาอยากจะทำอย่างนี้ก็ทำซึ่งเขาคิดว่าเราคงแคร์มากความแคร์ของเราเราก็มีนะครับก็คือแคร์อยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ลงไปทำด้วยตัวเองแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันต้องเป็นเหตุและผลมิฉะนั้นอีก 78-79 คนคงจะกลับหมดนะครับเพราะเนื่องจากกลัวคนเหล่านี้ครับ
กระแสดราม่าของทั้งสองคนออกมาภาพลักษณ์ของเราเปลี่ยนไปไหมคะ
สำหรับคนที่เข้าใจ แล้วก็อยู่กับมันเนี่ยนะฮะแล้วก็รู้เนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบด้วยเหตุและผลเนี่ยดูจาก ในอินเทอร์เน็ตดูจากเว็บไซต์ที่เราโพสต์อยู่นะครับดูจากกระแสนางงามในส่วนรวมประมาณ 98% นะครับคงเข้าใจได้แต่สำหรับบางคนเนี่ย ก็พูดง่ายๆฟังไม่ได้สับก็รีบจับมาใส่ต่อ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่สนใจว่าแล้วที่เหลือก็เป็นยังไงเขารู้สึกยังไงผมว่าอันนี้ผมก็รู้สึกว่ารู้สึก หงุดหงิดใจบ้างนะครับแต่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นสาระสำคัญเพราะว่าเหตุและผลมันมีทำอะไรอยู่ที่กฎหมายทุกครั้งที่นางงามออกไปตำรวจเป็นผู้ดูแลไม่ใช่เรา ที่ มี คน ปีนี้เจอไป2ปี 2013 เจอสิงคโปร์ไป1คน ด้วยตำรวจด้วยกันทั้งสิ้นผมไม่เคยทำอะไรโดยพลการปรึกษาตำรวจอย่างดีและตำรวจเป็นผู้จัดการ ไม่เคยให้ขึ้นรถ ของทีมงานนอกจากรถตำรวจและตำรวจดูแลเท่านั้นครับ
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนมันมีคนเป็นดิสเครดิตของกองประกวดเราอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็อันนี้เป็นธรรมดาแต่ถ้าถามว่ามาตรฐานไหมเราเป็นองค์กรนะครับเราต้องการความเป็นมาตรฐานระดับสูงพอสมควรเพราะว่าถ้าภาพรวมภาพใหญ่ถ้าเราเป็นเด็กเหยาะแหยะอะไรก็เอาหมดแล้วก็ยอมให้ปัญหากลายเป็นโรคระบาดเรื้อรังผมว่าอันตรายมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะดิสเครดิตเนี่ยก็อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับแต่ถ้าคุณเข้ามาสัมผัสเราถ้าเข้ามาไม่ได้คุณลองดูในโซเชียลทุกอย่างนางงามทุกคนที่เหลือทั้งหมดรวมถึงทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาพิสูจน์ได้นะครับเรามีทุกอย่างให้ดูนั่นเป็นเหตุผลที่คุณจะต้องเอามาเปรียบเทียบว่าเกิดอะไรขึ้นจะให้ผมทำนางงามระดับสากลให้เป็นมาตรฐาน ของผู้หญิงสองคนนี้ที่มาประกวดเหรอครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม
นะฮะ
ค่ะซึ่งหลังจากนี้
ในความสัมพันธ์ระหว่างของทางเคอร์ดิสถานแล้วก็รัสเซียเองมีผลกระทบอะไรไหม
ครับ เคอร์ดิสถานเขาขอโทษมาเยอะซึ่งผมก็สนิทกับท่านนายกรัฐมนตรีผมก็โพสต์รูปผมกับท่านนายกที่ไปเยี่ยมกันที่แคมป์ซีเรีย
อืม
นะครับเนื่องจากเราสนใจประเทศนี้นะครับเนื่องจากว่าไอซิสนั้นได้ฆ่าคนที่โคบานีของเขาไปค่อนข้างเยอะที่ปีนี้ครับแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับ
อืม
refugee ที่นั่น เราก็รู้สึกเสียใจแต่เราก็โพสต์กลับไปแล้วว่า always support อยู่ก็คือไม่ต้องห่วงนี่คือเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์หรือองค์กรที่อยากทำไม่อยากทำงานและยังทำงานอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ดีและเคอร์ดิสถานก็ จะส่งคนมาดูวัน final เหมือนเดิมมิสเคอร์ดิสถานปี 2014 นะครับดาเลียฮัสซันก็จะเดินทางมาดูแล้วก็เขียนโพสต์ขอโทษ
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะปรับปรุงในปีต่อๆไปซึ่งคนผิดแล้วยอมรับผิดแล้วก็ยังดีกับเราขนาดนี้ไม่เสียความสัมพันธ์แน่นอนปีหน้าจะไปต่อแล้วไปที่เดิมด้วยนะครับแล้วไปช่วยเพราะผมถือว่าอุปสรรคคือที่บุคคลไม่อยู่ที่องค์กร
อืม
นะครับส่วนรัสเซียก็มีมาตรการเดียวครับก็คือเปลี่ยน ผู้ดูแลในประเทศรัสเซียเปลี่ยนบริษัท
อืม
จากบริษัทนี้ก็เดี๋ยวจะควานหาแล้วก็ searching กันใหม่ว่าใครที่จะมาเป็นบริษัทใหม่ในการจัดประกวดในรัสเซีย ก็ถ้าไม่ได้คุณภาพแบบนี้แล้วก็แย่ขนาดนี้แล้วไม่รับผิดชอบคือจริงๆแล้วสุดท้ายเรามีกฎข้อบังคับ
อืม
National Director ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในการเอานางงามกลับทันทีที่เกิดปัญหา แต่เขาทิ้งนางงามด้วยนะตอนนี้เพราะเขาบอกเขาคุยกับนางงามแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนนางงามไม่อยากไปไหนอยากอยู่เมืองไทยอยากทำอะไรโดยที่ฟรีทุกอย่างทุกวันนี้เขายังอยู่แบบฟรีๆนะครับผมจะพูดให้เลยวันนี้ผมยังพาเขาไปพักโรงแรม5ดาวแต่ผมขออนุญาตไม่บอกเดี๋ยวก็แห่กันไปอีกนะครับ ยังนอนอยู่สุขสบายนะครับเพิ่งเช็คอินไปผมพยายาม control ในความช่วยเหลือห่างๆแต่เราจะไม่ช่วยเหลือในนามองค์กรนะครับเพราะมันจะดูองค์กรเราอ่อนแอและน่าเกลียดมากแย่เกินไปผมขออนุญาตช่วยในนามส่วนตัวพรุ่งนี้เขาน่าจะขึ้นเครื่องประมาณ 11 โมงครับตามกำหนดการแล้วก็ คงจะต้องให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง มาพาไปเช็คอินแล้วก็พาไปส่งถึงประตูเครื่องครับดีที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาวิ่งอีกพอวิ่งอีกแล้วมันก็เป็นปัญหาคนรอบข้างอีกตอนนี้ก็วิ่งมา2 วันเป็นปัญหาของทุกๆคนที่พบเจอครับ
ตอนนี้นางงามในกอง
หลังจากนี้แล้วปีต่อๆมาในปีต่อๆไปก็จะคัดกรองให้มากขึ้นใช่ไหม
บอกตรงๆนะครับเวลาคัดกรองยังไงเราก็ไม่เจอปัญหาอยู่ภายในของบุคคลแต่ถ้าเจอเราก็จะต้องทำแบบเนี้ยทุกครั้งนะครับซึ่งในอนาคตผมเชื่อว่ายังไงก็มีอีกคนเราเนี่ยฮะ ถ้าไม่ได้มาเพราะสปิริตไม่ได้มาเพราะจุดประสงค์ที่แน่วแน่ และมี ความผิดปกติเกิดขึ้นในตัวตนของเขายังไงยังไงมันก็อาจจะมีอีกซึ่งเที่ยวนี้เราจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นอาจจะต้องขอเพิ่มไปในสัญญาถึงการเรียกร้องความเสียหายกลับไปที่ director ได้นะครับแต่ถามจริงๆว่าทำอะไรได้ไหมก็คงไม่ได้แต่ว่าเพิ่มความร้อนให้น่ากลัวมากขึ้นก็คงได้